นี้เรามางานเปิดตัวซูเปอร์สปอร์ตสาขาใหม่
ครับผมก็ดีใจครับผมที่มีอุปกรณ์กีฬาให้ดูให้ช็อปเยอะขนาดนี้ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นโชคดีของนักกีฬาหลายๆคนครับในยุคสมัยนี้ครับ
เห็นล่าสุดเราก็เพิ่งไปช็อปมาก่อน
เมื่อวานใช่ครับเมื่อวานก็ไปหาแบบว่าคือเวลาแข่งเราก็ต้องมีธีมมีอุปกรณ์ที่ต้องใส่เหมือนกันทั้งทีมอะไรเงี้ยก็เลยต้องไปหาอุปกรณ์เพิ่มครับอ c เซสซอรี่ต่างๆก็ได้เป็นพวกแบบ
เราได้อะไรมาบ้าง
เสื้อรัดกล้ามเนื้อมาครับผม
แล้วเป็นไงคะกับสาขาใหม่เราไปเดินทัวร์มีเป็นตีกอล์ฟด้วย
โหแต่จริงๆมีกว้างกว่านี้นะแต่ที่เดินทัวร์นี่คือแบบว่าไปแต่ละประจำโซนเฉยๆครับผมจริงๆแบบสาขานี้คือใหญ่มากครับผม
เราไปตีกอล์ฟชอบไหมคะ
ชอบครับจริงๆตีเคยตีรอบหนึ่งนะครับผมแต่ก็ยังไม่เก่งครับผมแต่เดี๋ยวหาเวลาว่างไปตีเพิ่มดีกว่าอยากตีเหมือนกัน
งั้นฝากเชิญชวนแฟนๆหน่อยว่าแบบเนี่ยมีสาขาใหม่มีที่เปิดมาแล้ว
โอเคครับผมก็ซูเปอร์สปอร์ตนะครับผมสาขาที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับผมก็เป็นช็อปที่รวมทุกแบรนด์ชั้นนำนะครับผมคืออุปกรณ์กีฬาเยอะมากครับผมก็ใครที่สนใจก็มาช้อปปิ้งกันได้นะครับ
จบงานนี้พูดถึงงานตัวเองบ้างเป็นไงคะเห็นว่าวันนี้จะมีปล่อย
ครับผม
MV เพลง
ใช่ครับตอน6 โมงเย็นนะครับผมก็เป็นชื่อเพลงว่าทุกวันเวลาครับผม
เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะแบบว่าแบบ spoil เล่าให้ฟังได้ไหม
อ๋อก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์แล้วก็ความทรงจำต่างๆที่ผ่านอะไรด้วยกันมาครับผม
เรา
กับใครคะกับใคร
กับน้องปิงครับผม
เป็นไงการทำงานในการไปถ่าย MV มาเป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับผมก็เป็นจริงๆ MV นี้ถ่ายเสร็จประมาณเดือนสองเดือนละมั้งประมาณนั้นครับผมก็ วันนี้ก็จะได้ดูกันแล้วครับ
อันนี้คือถือว่าเป็นแบบของขวัญให้แฟนๆแบบก่อนสิ้นปี
อ๋อก็ต้องไปดู MV ก่อนครับว่า MV จะออกมาเป็นแนวไหนนะครับ
เศร้าหรือเปล่าขมหรือเปล่ายังไง
<laughs> ใช่ครับก็ต้องรอดูครับผมว่าเป็นยังไงครับ
พี่ไม่ ติดงานอ่ะ on กี่โมงเหรอ
อะไรนะครับอ๋อ6 โมงเย็นนี้ครับ
on กี่โมง on กี่โมง 6 โมงเย็น
อ๋อติดงานครับ6 โมงก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน <laughs> อ๋อก็
<laughs>
จะหวานก็ได้ครับผมได้หมดเลย ไปได้ทุกแนวเลย
นอกจาก MV แล้วเราก็ยังมีถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังใช่ไหมวันมา
ถ่ายหนังอยู่ครับช่วงนี้ก็
เป็นไงบ้างคะ
เพิ่งเริ่มถ่ายครับก็รู้สึกว่าสนุกดีครับแล้วก็จริงๆเป็นคิวแรกอยู่ก็ยังแบบว่าหา ประสบการณ์หรือว่าหา character ตัวเองยังไม่เจอครับผมก็เดี๋ยวพยายามไปเรื่อยๆครับ
มีเวิร์กช็อปมีอะไรบ้างไหมก่อนที่จะมาถ่าย
มีครับมีเวิร์กช็อปมี ครูมาสอน acting ด้วยครับผมแล้วก็ จริงๆเป็น ตัวละครที่แอบจะไกลตัวหน่อยครับผมก็เลยแบบว่าต้อง หนักนิดนึงเรื่องนี้
เห็นบอกว่าเราแบบกลัวผีมากทำไมถึงรับเล่นหนังผี
อ๋อก็อยากเล่นอยู่แล้วครับจริงๆแต่กลัวไหมก็กลัวครับแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่กลัวแต่เจอก็กลัว
เราถ้าเจอในกองทำไง
เจอในกองก็ไม่น่ากลัวครับแต่ถ้าคนเดียวแล้วเจออะกลัว ครับผม
ไม่เหมือนว่าถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วแบบเจอตอนระหว่างแบบอยู่ในกองอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าอยู่คนเดียวก็วิ่งครับ วิ่งแน่นอน
เราจะมีแบบพกอะไรไปแบบระหว่างไปอยู่ในกองไหม
ก็ขนมแล้วกันของกิน
ขนมกันผีได้เหรอ
ก็ไม่รู้ว่ากินไหมก่อนผม
อ๋อ อ่ะเห็นมีแฟนคลับต้องลงมี12 12ของครบรอบ2 ปี
อ๋อใช่ครับผมครบรอบ Area 86ครับ
เออไงคะแบบว่า
ก็จะจัดให้แบบว่าเป็นแทนคำขอบคุณที่ช่วยกัน support แล้วก็ติดตามมาตลอดระยะ2ปีครับผม
เราต้องอวยพรแฟนๆแล้วไหม
ตอนนี้เหรอฮะอ๋อก็ เอายังไม่ถึงไง <laughs> เดี๋ยวอวยพรเลยก็ได้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ support มาตลอดครับในระยะเวลา2ปีนี้ครับผมขอบคุณที่ผ่านเลยด้วยกันมานะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ไม่เอาแฟนๆแฟนๆจะกดอะไรเลย